สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาพบกับน้องปอแล้วก็
พี่คิงครับผมครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ แล้วก็ทีมงานของโตโยต้าเพชรบูรณ์นะคะ
ครับผม
อยู่ที่โรงพยาบาลเพชรรัตน์นะคะพี่คิง วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ครับ วันนี้เราก็จะมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันนะครับผม
ใช่
วันนี้
วันนี้ก็คือเราพาทีมงานของเรานะคะ มาฉีดวัคซีนโควิดที่โรงพยาบาลเพชรรัตน์นะคะเพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็ความเชื่อมั่นให้กับคุณลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการที่โตโยต้าเพชรบูรณ์ของเรานะคะ
ครับ ครับ ครับผมบริษัทเรานะครับผมก็ยังคำนึงนะครับความปลอดภัยนะครับของลูกค้านะครับผมแล้วก็ห่วงใยในสุขภาพของพนักงานของเราด้วยนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ
ครับ
ว่าวันนี้บรรยากาศในการฉีดวัคซีนของพวกเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปกันเลย
เลยครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พนักงานที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับผม ใช่ครับน้องปอ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะคุณพี่
วันนี้นะคะมาฉีดตอนแรกตื่นเต้นนะคะแต่ตอนนี้พอได้ฉีดแล้วรู้สึกดีขึ้นค่ะแล้วก็คิดว่าตัวเองอ่ะได้รับ สิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็
โอ้โห
กราบขอบพระคุณนะคะเจ้านายใจะดีคุณเก่งด้วยนะคะที่มอบสิ่งดีๆให้กับพนักงานของเรา
ว้าว
สู้ๆค่ะ
หลังจากฉีดรู้สึกยังไงบ้างคะพี่
สบายสบายครับ
กระปี้กระเป๋าขึ้นไหมครับ
ไม่มีอาการอะไรปลอดภัย100%ครับผม
โอ้โห
นะคะ อ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นตอนนี้หายตื่นเต้นหรือยังคะ
หายตื่นเต้นแล้วค่ะ การฉีดวัคซีนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
โห
ขอบคุณค่ะ
ปลอดภัย100%แน่นอน
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกเจ็บครับ แต่ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วครับ
เจ็บเพราะเข็มใช่ไหมคะโอเค
ใช่
โอเคครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
ปกติครับผม
ไม่รู้สึกอะไรเนาะปวดไหมคะตอนนี้ปวดไหม
ครับผม ไม่ปวดครับ
ไม่ปวดรู้สึกเวียนหัวอะไรไหมคะ
ครับผม ไม่มีครับ
พยาบาลน่ารักไหมครับ
<laughs> โอเคอยู่ครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะ
กลัวเข็มค่ะ
กลัวเข็มตอนนี้ดีขึ้นยังคะอาการ
ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะแต่เจ็บเจ็บนิดๆแต่ปวดหัวไม่มีค่ะ
โอเคแล้ว ไม่มีเนาะไม่มีอาการข้างเคียงนะคะ
ใช่ ใช่
ครับ
ท่านสุดท้ายค่ะ
ก็ไม่มีอาการอะไรนะครับ ก็เยี่ยมเยี่ยมครับ สู้สู้ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเชิญทุกคนนะคะ ก็ลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะคะ ช่องทางไหนตอนนี้นะคะ ที่เป็นช่องทางให้ทุกท่านนะคะ สามารถลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้ อยากให้คว้าโอกาสนั้นไว้นะคะ ถ้าเกิดตอนนี้เราไม่รีบคว้านะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะได้ฉีดอีกทีตอนไหนเนาะตอนนี้ก็โอกาสมาถึงแล้ว ถ้าเกิดท่านใดมีช่องทางก็รีบคว้าไว้เลยนะคะโอเคค่ะ